ข้อความจากชาวอาร์คทูเรียน ข้อความจากตัวตนของคุณในอนาคต ความกลัว สวัสดี ฉันคือตัวตนในอนาคตของคุณเอง ฉันอยู่ในตัวคุณ อยู่ในตัวคุณ อยู่ในตัวคุณ ฉัน เรา คือตัวแทนของทั้งหมด ซึ่งหมายถึงส่วนย่อยทั้งหมดของความเป็นตัวตนของตัวเราเอง พวกเราอยากจะบอกกับคุณว่า ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องผสานรวมเอาจิตวิญญาณของคุณให้เข้ากับอีโก้ของคุณ ซึ่งกระบวนการนี้ก็จะเกิดขึ้นควบคู่ไปกับกระบวนการดาวน์โหลด เอาตัวตนที่อยู่ในมิติที่ห้าทั้งหลายของคุณเองเข้ามา ทั้งที่เป็นตัวตนที่คุณได้เคยพบแล้ว และที่จะได้พบในอนาคตด้วย แต่คุณจะสามารถดาวน์โหลดเอาคุณสมบัติต่างๆของจิตวิญญาณที่อยู่ในมิติที่ห้าของตัวคุณเองเข้ามาได้ มากเท่าที่ร่างกายเนื้อของคุณจะสามารถรองรับได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้ว จงอดทน เพราะว่ากระบวนการนี้มันอาจจะใช้ระยะเวลายาวนานเท่าที่จำเป็น แต่จงจำไว้ว่า จากมิติที่ห้า มิติที่ฉันกำลังอยู่นี้ และในมิติที่สูงขึ้นไป มันไม่มีกาลเวลา เพราะว่ากาลเวลาคือมายาการอย่างหนึ่งของโลกที่อยู่ในมิติที่สามและมิติที่สี่เท่านั้น ดังนั้นจงผ่อนคลายและจงสนุกสนานไปกับมัน เพราะคุณได้วางแผนเอาไว้สำหรับช่วงเวลานี้ ตั้งแต่ภพชาติแรกที่คุณลงมาเกิดบนดาวเคราะห์โลกดวงนี้แล้ว หรืออาจจะก่อนหน้านั้นซะอีกด้วยซ้ำไป มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่คุณจะต้องบูรณาการเอาคุณสมบัติต่างๆของมิติที่ห้าเข้ามาให้ได้จนหมดสิ้นซะก่อน คุณจึงจะสามารถไปดาวน์โหลดเอาคุณสมบัติต่างๆจากมิติอื่นๆที่อยู่สูงขึ้นไปอีกเข้ามาได้ ซึ่งร่างกายเนื้อที่อยู่ในมิติที่สามของคุณนี้ อาจจะมีปัญหายุ่งยากในการรับเอาคลื่นความสั่นสะเทือนที่สูงกว่าของมิติที่ห้าเข้ามาได้ ดังนั้นจงปล่อยให้กระบวนการนี้มันเป็นไปตามครรลองของมัน และจงรักษาการเชื่อมต่ออยู่กับฉันเอาไว้ให้ได้ตลอด เพราะว่าฉันจะสามารถช่วยเหลือคุณได้ในเวลาที่จำเป็น จงจำเอาไว้ว่า ฉันคือตัวตนจากอนาคตของตัวคุณเอง ดังนั้นจึงหมายความว่า ฉันได้ทำสิ่งที่คุณเพิ่งจะเริ่มต้นทำอยู่นี้ เสร็จสิ้นสมบูรณ์ไปเรียบร้อยแล้ว ด้วยการดาวน์โหลดเอาคลื่นความสั่นสะเทือนของตัวตนที่อยู่ในมิติที่ห้าของตัวคุณเองเข้ามาสู่ร่างกายเนื้อที่อยู่ในมิติที่สามของตัวคุณเองนี้ ก็จะทำให้คลื่นความถี่ในการสั่นสะเทือนของคุณกลับไปอยู่ในมิติที่สี่ และกลับไปอยู่ในมิติที่ห้าในท้ายที่สุดได้ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้จะต้องเกิดขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปและอย่างปลอดภัย จะต้องได้ผลลัพธ์อย่างมีนัยสำคัญสูงสุด โดยปราศจากประสบการณ์ใดๆที่คุณเรียกกันว่าการตายเกิดขึ้น มันมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดที่กระบวนการนี้จะต้องเกิดขึ้นอย่างช้าๆ เพราะว่าสุขภาพของร่างกายเนื้อของคุณอาจจะไม่แข็งแรงพอที่จะทนทานต่อคลื่นความถี่ที่มีระดับความสั่นสะเทือนที่สูงกว่านี้ได้ โดยปราศจากการเตรียมความพร้อมอย่างเหมาะสมมาก่อน ซึ่งสุขภาพในที่นี้หมายรวมถึงสุขภาพทางด้านกายภาพ ด้านจิตใจ ด้านอารมณ์ และด้านจิตวิญญาณด้วย ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่คุณจำเป็นจะต้องบำบัดรักษาตัวเองก่อน ก่อนที่จะไปดาวน์โหลดเอาเข้ามาเพิ่มอีก ก็จงหยุดพักเสีย เพื่อให้ร่างกายเนื้อของคุณสามารถปรับตัวให้คุ้นเคยกับระดับความสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นของมันเองให้ได้ซะก่อน ทุกครั้งที่คุณดาวน์โหลดเอาตัวตนที่อยู่ในมิติที่ห้าของตัวคุณเองเข้ามา ความสามารถในการบำบัดรักษาของตัวคุณเองก็จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากทุกครั้งไปด้วย อารมณ์และความรู้สึกของคุณก็จะแจ่มชัดมากขึ้น จิตใจของคุณก็จะสงบมากขึ้น และคุณก็จะเชื่อมต่ออยู่กับแหล่งกำเนิดได้มากขึ้นด้วย รวมถึงจิตใจของวิญญาณของคุณก็จะสามารถเข้ามาควบคุมกระบวนการนี้ของคุณได้มากขึ้นด้วย ในที่สุดคุณเองก็จะรู้เองว่าเมื่อไหร่มันจะถึงเวลาที่คุณจะสามารถผสานรวมเอาจิตวิญญาณทั้งหมดของคุณ ให้เข้ามารวมกันกับอีโก้ของคุณเองได้ จิตวิญญาณของคุณคือสิ่งที่เป็นหลากมิติ ที่อยู่ในดาวเคราะห์จำนวนมากมาย ในกาแล็กซี่ต่างๆมากมาย ในมิติต่างๆมากมายด้วย แต่ว่าอีโก้ของคุณนั้นอยู่ในร่างกายเนื้อนี้ อยู่ในกายมนุษย์นี้เท่านั้นเอง ในความเป็นจริงแล้ว อีโก้ของคุณก็คือมนุษย์ที่อยู่ในภพชาตินี้เท่านั้นเอง อีโก้ของคุณอาจจะเกิดความกลัวขึ้นมาได้ เพราะว่ามันอาจรู้สึกว่ามันกำลังถูกแทนที่แล้ว ดังนั้นคุณจึงจำเป็นจะต้องมอบหมายภาระหน้าที่ใหม่ให้กับมัน เพื่อที่จะให้ความกลัวของมันไม่ไปขัดขวางความก้าวหน้าของคุณ อีโก้ของคุณก็คือลูกเป็ดขี้เหร่ตัวหนึ่งที่จะกลายเป็นหงส์ในวันข้างหน้า มันจะไม่จากไปไหน เพียงแต่ว่ามันจะถูกเปลี่ยนรูปแบบไปเท่านั้น เพราะว่าอีกไม่นานนัก ขนปุกปุยของเจ้าลูกเป็ดขี้เหร่ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นขนที่ยาวสลวยของหงส์แล้ว ลองคิดดูสิว่าการเปลี่ยนรูปแบบของคุณจากลูกเป็ดขี้เหร่จนกลายไปเป็นหงส์นั้น ปีกของคุณก็จะต้องเจริญเติบโตขึ้น ช่วงปีกของคุณก็จะต้องยาวขึ้น คอของคุณก็จะต้องยาวขึ้นด้วย ดังนั้นคุณจึงจะสามารถมองเห็นได้สูงขึ้น ส่วนขาที่เคยอ้วนเตี้ยของคุณนั้น ก็จะเปลี่ยนเป็นขาที่ยาวและแข็งแรงเหมือนไม้พาย ซึ่งจะสามารถนำพาคุณท่องไปตามกระแสของมิติที่สูงกว่าได้ เพราะว่าจิตสำนึกความตระหนักรู้ของคุณจะไม่ถูกจำกัดอยู่เฉพาะแต่ในโลกนี้เท่านั้นอีกต่อไปแล้ว ดังนั้นคุณจึงจะไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของกฎเกณฑ์ต่างๆ ข้อจำกัดต่างๆ สงครามต่างๆ และความเกลียดชังทั้งหลายอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าอีโก้ของคุณจะไม่แยกขาดจากจิตวิญญาณของคุณอีกต่อไป ดังนั้นคุณจึงจะสามารถบูรณาการเอาจิตวิญญาณของคุณให้เข้ามาอยู่ในตัวคุณได้ การบูรณาการจิตวิญญาณเข้ากับอีโก้ การบูรณาการที่ว่านี้จะเหมือนกับการนำเอาถ้วยสองใบมาวางซ้อนทับกัน แบบแนบสนิทมากๆ จนกลายเป็นถ้วยใบเดียวกัน จนคุณลืมไปว่าถ้วยใบไหนเคยอยู่ข้างล่าง ถ้วยใบไหนเคยอยู่ข้างบนมาก่อน เพราะว่าในตอนนี้มันกลายเป็นถ้วยใบเดียวกันไปแล้ว กัปตันของยานพาหนะทางโลกของคุณไม่ได้ถูกใครมาแทนที่แต่อย่างใด เพียงแต่ว่าเขาหรือเธอผู้นั้นถูกเปลี่ยนรูปแบบไปเท่านั้นเอง ซึ่งกัปตันผู้นี้ ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกจำกัดให้อยู่แต่ใน เคยติดอยู่แต่ในมิติที่สามนี้เท่านั้น บัดนี้ได้กลายเป็นกายแห่งแสงสว่างที่สวยงามไปแล้ว กายแห่งแสงสว่างของคุณ ก็คือถ้วยที่อยู่ข้างใน เพราะว่ามันยังจำเป็นจะต้องอาศัยการห่อหุ้มของร่างกายเนื้อ ซึ่งร่างกายเนื้อประกอบขึ้นมาจากสสารที่เป็นชนิดเดียวกันกับสสารของโลกที่อยู่ในมิติที่สาม ที่มันกำลังท่องเที่ยวอยู่นี้ จงจำไว้ว่าในแต่ละเขตแดนก็จะมีกายที่เหมาะสมเป็นของตัวเอง เช่น ในแดนแห่งพลังชีวิต ก็จะมีกายเป็นกายแห่งพลังชีวิต ในแดนทิพย์ก็จะมีกายเป็นกายทิพย์ ในแดนแห่งความคิดจิตใจก็จะมีกายเป็นกายแห่งจิตใจ ในแดนแห่งเหตุและผล ก็จะมีกายเป็นกายแห่งเหตุและผล และในแดนแห่งวิญญาณ ก็จะมีกายเป็น I am present ซึ่งอยู่ที่ทางเข้าของสะพานสายรุ้ง เมื่อข้ามสะพานสายรุ้ง ซึ่งเป็นสะพานที่อยู่ในตัวของคุณมาได้แล้ว ก็จะเป็นมิติที่ห้า ซึ่งจากมิติที่ห้านี้เป็นต้นไป ความแบ่งแยกของแสงสว่างและความมืดก็จะหายไป เพราะว่ามันจะบูรณาการรวมเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่ในวิญญาณมิติที่ห้านี้ คือเขตแดนแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกัน ที่ที่ทุกๆส่วนย่อยของตัวตนของตัวคุณเองที่ได้ท่องเที่ยวไปในมิติที่สามและมิติที่สี่ทั้งหลาย ก็มารวมตัวกัน กลายเป็นกายแห่งแสงสว่างขึ้นมา ซึ่งก็คือจิตวิญญาณของตัวคุณเองนั่นเอง กายเนื้อของคุณที่คุณกำลังสวมใส่มันอยู่ในตอนนี้ เป็นเพียงส่วนย่อยหนึ่งในจำนวนส่วนย่อยทั้งหมดของตัวตนของคุณเองเท่านั้น ตัวตนที่อยู่ในกายเนื้อที่ว่านี้ของคุณก็ได้เลือกแล้วว่าจะมาร่วมในกระบวนการยกระดับขึ้นแบบกลุ่ม เพื่อขึ้นไปสู่มิติที่ห้าพร้อมๆกับไกอา รวมถึงพร้อมๆกับระบบสุริยะนี้ และพร้อมๆกับกาแล็กซี่นี้ด้วย แล้วคราวนี้เกิดอะไรขึ้น มันได้เริ่มเกิดขึ้นแล้ว กำลังดำเนินไปเรื่อยๆอยู่ ความสำเร็จก็ได้ถูกรับประกันเอาไว้แล้วด้วย จำได้ไหมว่า ฉันคือตัวตนในอนาคตของคุณ ฉันเดินทางมาที่นี่จากอนาคตของคุณ เพื่อจะมาย้ำเตือนความจริงในเรื่องนี้ให้คุณรับฟัง คราวนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวโลก ผู้ที่ไม่สามารถจะบูรณาการเอาจิตวิญญาณและอีโก้ของเขาเองให้มารวมกันได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับผู้ที่เลือกที่จะเล่นเกมสามมิตินี้อยู่ต่อไปคืออะไร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับผู้ที่จริงๆแล้วเลือกที่จะเล่นบทผู้ร้ายอยู่ในตอนนี้ล่ะ คืออะไร เอาล่ะ ตัวตนของเขาส่วนที่กำลังเล่นเป็นตัวร้ายอยู่นี้ ไม่ใช่ตัวตนส่วนที่ได้เลือกที่จะบูรณาการรวมเอาจิตวิญญาณและอีโก้ของตัวเองเข้าด้วยกัน เพราะว่ามันยังมีตัวตนอีกส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของเขาที่ได้เลือกทางเลือกนั้นไว้ ซึ่งจิตวิญญาณส่วนนี้เองที่จะต้องยอมรับเอาความมืดมิดจากตัวตนฝ่ายนั้นของตัวเองมาเปลี่ยนสภาพให้กลายเป็นแสงสว่าง จงจำไว้ว่ามิติที่สามทั้งมิตินี้คือมายาการทั้งหมดนี้ล้วนคือการแสดงทั้งสิ้น ดังนั้นบทผู้ร้ายจึงเป็นแค่บทบาทการแสดงอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง เช่นเดียวกับบทพระเอกนั่นแหละ บรรดาผู้ชมทั้งหลายก็คือกายแห่งแสงสว่างที่อยู่ในดินแดนที่สูงกว่าที่กำลังสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับการแสดงนี้ แต่กายแห่งแสงสว่างเหล่านี้ก็จะไม่สามารถดาวน์โหลดเข้ามาในตัวตนของเขาเอง ส่วนที่ได้เลือกที่จะรักษาระดับความสั่นสะเทือนแห่งการแบ่งแยก การมีอำนาจเหนือผู้อื่นเอาไว้อยู่ได้ เพราะว่ามันไปทำให้ร่างกายเนื้อของนักแสดงเหล่านั้นเกิดอันตรายได้ เพราะว่าแสงสว่างจะสามารถดาวน์โหลดเข้าไปในตัวตนของเขาเองได้ ก็เฉพาะในส่วนของตัวตนที่ได้ยกระดับคลื่นความสั่นสะเทือนให้สูงขึ้นมากเพียงพอแล้วเท่านั้น ไม่งั้นก็จะไม่สามารถทนทานต่อพลังงานจากมิติที่ห้าที่ถูกเพิ่มเข้าไปได้ กายแห่งแสงสว่างจะสามารถดาวน์โหลดเข้าไปในสมอง ที่ยังจดจำได้ว่าจะสามารถรักษาระดับคลื่นสมองให้อยู่ระดับแอลฟา ทีตา แม้แต่ระดับเดลต้าอย่างมีสติสัมปชัญญะได้อย่างไรเท่านั้น มันจะสามารถดาวน์โหลดเข้าไปในร่างกายที่กล้าเผชิญหน้ากับความมืดมิดของตัวเอง ทำให้ความมืดและแสงสว่างของตัวเองเข้าสู่สมดุลได้อย่างมีสติสัมปชัญญะเท่านั้น มันจะสามารถดาวน์โหลดเข้าไปในหัวใจที่สามารถจะจดจำความรักแบบไม่มีเงื่อนไข และพลังอำนาจที่อยู่ภายในตัวเองได้เท่านั้น แต่ถึงกระนั้นการดาวน์โหลดนี้ก็ยังต้องเป็นไปอย่างช้าๆ จะต้องมีการเฝ้าดูอย่างระมัดระวังโดยอีโก้ของร่างร่างนั้นอยู่ดี เพื่อที่จะได้ไม่ทำให้เปลือกหุ้มสามมิตินี้เกิดอันตรายมากจนเกินไป อันเนื่องมาจากการรับเอาคลื่นความสั่นสะเทือนระดับสูงๆนี้เข้าไป นี่คือเหตุผลว่าทำไมในช่วงแรกๆคุณถึงต้องค่อยๆดาวน์โหลดเอาชีวิตส่วนอื่นๆของตัวเองที่อยู่ในมิติที่สามและมิติที่สี่เข้าไปก่อน เพราะว่าการบูรณาการเอาชีวิตด้านมืดของตัวคุณเองจากภพชาติต่างๆเข้าไปในชีวิตหรือภพชาติต่างๆที่คุณแสวงหาแสงสว่างนั้นจะช่วยเตรียมความพร้อมให้กับร่างกายเนื้อของคุณ สำหรับการดาวน์โหลดตัวตนในมิติที่ห้าของตัวเองได้ ซึ่งการดาวน์โหลดที่ว่านี้ก็จะต้องเป็นไปทีละตัวตน ทีละตัวตนด้วย กระบวนการในการดาวน์โหลดเอาชีวิตที่อยู่ในมิติที่ห้าของตัวคุณเองนี้จะเป็นไปอย่างช้าๆ บางครั้งอาจจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แม้ว่าจะมีการเตรียมความพร้อมหลายปีแล้วก็ตาม แต่ว่าการบูรณาการเอาตัวตนที่อยู่ในมิติที่ห้าเข้าไปสู่ร่างกายเนื้อและจิตสำนึกความตระหนักรู้ของมิติที่สามนี้ก็ยังสามารถเกิดอันตรายขึ้นได้ ตอนนี้คุณคงเข้าใจแล้วว่าทำไมกายแห่งแสงสว่างจึงไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดเข้าไปอย่างทันทีทันใดและอย่างเข้มข้นในร่างกายเนื้อ ที่ไม่พร้อมที่จะรับเอารูปธรรมชีวิตที่มีระดับความสั่นสะเทือนที่สูงกว่าได้ เอาล่ะ คราวนี้ ตัวตนภาคพื้นดินของฉันเอ๋ย ฉันซึ่งเป็นตัวตนในอนาคตของคุณ ฉันซึ่งเป็นกายแห่งแสงสว่างที่อยู่ในมิติที่ห้าของคุณ ฉันซึ่งเป็นจิตวิญญาณของคุณ มาที่นี่ก็เพื่อที่จะมาบูรณาการตัวตนของฉันเองให้เข้ากับอีโก้ของคุณ โดยสัมผัสของฉันนี้ อีโก้ของคุณ อีโก้ของเราก็จะเปลี่ยนสภาพไปเป็นตัวตนที่แท้จริงของมันได้ ซึ่งก็คือเปลี่ยนไปเป็นจิตวิญญาณของคุณนั่นเอง จงขยายจิตใจของคุณให้กว้างขึ้น เพื่อโอบกอดฉัน จงเปิดหัวใจของคุณเพื่อรับความรักแบบไม่มีเงื่อนไขของฉัน จงให้อภัยและยอมรับทุกๆส่วนย่อยของความเป็นตัวตนของคุณเองอย่างไม่มีเงื่อนไข จงจำไว้ว่าพวกเราทั้งหมดคือหนึ่งเดียวกัน ภายในจิตใจของวิญญาณนี้ ซึ่งส่วนย่อยๆใดๆก็ตาม ของความเป็นตัวตนของตัวคุณเอง ที่คุณยังไม่รู้จัก ก็จะถูกฉายออกมาสู่โลกในมิติที่สามนี้ของคุณ ในฐานะของคนอื่นไปซะหมด โดยอาศัยสัมพันธภาพ อาศัยการเรียนรู้ที่จะรักคนอื่นๆเหล่านี้แหละ ที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้ที่จะรักตัวตนทั้งหมดของตัวคุณเอง จงเปิดจักระที่เจ็ดของคุณให้ฉันเข้าไป จงจินตนาการให้เห็นตัวคุณเองกำลังถูกฉายออกมา บนจอภาพของตาที่สามของคุณเอง จงพูดด้วยเสียงของฉัน จงสร้างสรรค์ด้วยแก่นแท้ของฉัน จงรักฉันด้วยหัวใจที่เปิดกว้างของคุณ จงยอมรับพลังอำนาจภายในที่ฉันได้มอบไว้ให้แก่คุณแล้ว จงตระหนักรู้ถึงฉันที่กำลังอยู่ภายในร่างกายเนื้อของคุณ เพราะว่าฉันจะพูดผ่านความรู้สึกของคุณ จงกล่าวฉันไว้ในหัวใจของไกอา จงเป็นจิตสำนึกมวลรวมของโลกทั้งโลกอย่างที่คุณเป็นเสมอมา จงเป็นจิตสำนึกของกาแล็กซี่อย่างที่คุณเป็นเสมอมา จงรู้ไว้ว่าฉันอยู่ข้างในตัวคุณ จงแผ่รัศมีของฉันออกสู่โลกแห่งความเป็นจริงของคุณ จงเป็นโลกแห่งความเป็นจริงที่คุณสร้างมันขึ้นมาเอง ตอนนี้จงมองออกไปภายนอก ดูโลกของคุณ ดูคนทุกๆคน ดูสัตว์ทุกๆตัว ดูพืชทุกๆต้น ดูหินทุกๆก้อน ดูน้ำทุกๆหยด เพื่อดูตัวคุณเอง จงรู้ไว้ว่า ทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นหนึ่งเดียวกันในเอกภาพแห่งปัจจุบันขณะนี้ ก็จบแล้วนะคะ ยินดีด้วยสำหรับเพื่อนๆทุกท่านที่ได้ฟังข้อความในคลิปเสียงนี้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่มิติที่ห้า เป็นข้อความจากชาวอาร์ทูเรียนนะคะ ขอขอบคุณผู้แปลและแอดมิน เพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ